ที่เราทำการแสดง ตลาดกว้างขวางคนมามากมาย สุขาไม่อยู่สี่ห้องผ่านกันเข้าไม่ไหวแล้วฮะตอนนี้ คนดูเริ่มเดินไปเยี่ยวข้างรถลิเกแล้วฮะ วันพรุ่งนี้ครับวันพรุ่งนี้
พรุ่งนี้นะครับเราทำการแสดงที่ไหนกันดี
พรุ่งนี้เป็นวันเกิดของพ่อสอนรัก
อ๋อ นาวา
จัดที่นาวาติดลมลังสิตไป Happy Birth ได้ Happy Birthday ได้ อายุปีนี้ครบ 355พอดี
อ่าสามสิบห้าอยู่เลย
โอ้โห มา เดี๋ยวก็บอกให้สัญญาณองค์หญิงกระโดดขึ้นมานะพี่ค่ะ
ได้สิ
พร้อมไหม
พร้อมจ้า
หนึ่งสอง
สั่งไป
เฮ้ยยี่หวาพยายามจะลุกครับ มัสวินเห็นจังหวะกระโดดเฮ้ยยี่หวาพยายามจะลุก มัสวินเห็นจังหวะกระโดดอ่ะพี่กบเห็นจังหวะนี้ครับเฮ้ยตุ้มโอ้โห
วิ่งชัดอะ
สุดยอดเลย
มึงมาเล่นกับกูอย่างนี้ได้ไงเนี่ย
หอมมากเลยกวัน
ตานี่ เดี๋ยวผัวกูหึงนะมึงน่ะเป็นเรื่องอีก
ใครผัวมึง
เอ้าหายไปไหนแล้วพ่อมึง
ไม่ใช่กวยเด้อ
ไม่ใช่กูไม่ใช่กูมาไง
แมงลองหนได้ดีหว่า
กูอยู่นี่
ไม่เอา กูไม่เล่นกับมันเอาไหม
ไม่ได้เดี๋ยวกูเล่นเอง
รอบแรกไม่รอดครับไปกันต่อ
เอาใหม่นะ
เออ
หนึ่ง
สอ
สอง
งสามไป
เฮ้ยยี่หวาพยายามจะลุก มัสวินเห็นจังหวะกระโดดเฮ้
โอ้โหโอ้โห
พยายามจะลุกครับ
โอ้
กระโดด
มึงดูกูเดี๋ยวกูเองเดี๋ยวกูเอง
เอาละครับไอเติ้ลนะครับโอ้นี่อื้อหือ
เพราะอร่อยหอยใหญ่
ว้าวอืมผัดหมี่โคราช
นี่ใช่ไหม หมี่โคราชที่พูดถึง
นี่
โอ้โห
มีโคราชอันนี้แหละ
เดิน
แสดงว่าผัดเนี่ยไฟแรงแน่เลย
ทำไม
ไฟมันเลียขอบกระทะหงิกหมดแล้วเนี่ย
ไม่เคยสินมาบ้าง
มัสวินไปต่อครับ ไม่รอแล้วนะ
เอาใหม่นะ
เดี๋ยวไปเอง
หนึ่งสอง
สุดท้ายก็ต้องกลับมาตายรัง
อืม
อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ลัง
อะไรจ๊ะ
ห
หลอด
อืมนี่ทีหลังอย่ามาเล่นอย่างนี้นะ
ทำไมล่ะ
อย่ามาแบบก้มแล้วเงยหน้าอย่างนี้อีกนะ
เป็นไร
มองผ่านหน้าเห็นนมมาดิ
เราก็ดูกันทุกวันอยู่แล้ว
กูไม่ได้เคยดู
เอาเหรอ
ไหนนม
นี่ไง
เอาเห็นที่แรกนึกว่าตูดเด็กน้อย
โอ้ยแม่งไม่ใหญ่เลยขนาดนั้น
ไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยวผมขี่เอง
ขี่เลยเหรอ
ม้านี่ผมถนัด
ถนัดขี่เหรอ
อืม
อ้าวพระองค์ท่านม้าพระองค์ท่าน จริง ๆ ม้าตัวอื่นมันต้องมีสี่ขา แล้วทำไม
สี่ขา
มีแค่สามขา
อีกขาหนึ่งหักแบ่งให้ระนาดไปแล้ว เหลือสามขาไว้ให้พวกเวทีมัน
อ๋อ เอาไปกินเหรอ
เอาไว้ดู
อ๋อ เอาไปทอด
บ้าไม่มีหรอกแถวเนี้ย
ใช่
ไม่มี เออ ลิเกเราต่อต้านยาเสพติด
แถวนี้ไม่มี
แถวนี้ไม่มี
แล้วมึงรู้ได้ไงไม่มี
รู้เดี๋ยวกูเดินหาซื้อมาแล้ว
พี่กบอย่าไปยุ่งนะยาเสพติดเนี่ย
ใช่
เอาเขาบอกว่าคนเสพตาย
คนขายอ่ะ
ตีระนาดอยู่เลย
อย่าอย่าอย่า
แต่เดี๋ยวนี้เลิกแล้ว
เลิกแล้ว
เลิก
เลิกม้า
เลิกซื้อแล้วเซ็งแล้ว
โอน
อะไรเนี่ยเติ้ล
โอนตัง
ฮะ
บ้าขานี่ขามันขาด
โอ้ ลิเกเรามหาชนอย่าไปเอาอย่ายาเสพติด
มหาชน มหาชนยังไง มหาชนยังไง
เอามหาชนมวลชนมวลอะไร
สองดอกแล้ว
อะไรของมึงเนี่ย
กูชักจะโกรธ
รวมสองดอกกันนะสองดอกนะ
กูชักจะโกรธมึงจริงนะไอ้เติ้ล
เออ
สองดอกกันนะ
มึงนี่ยิ่งพูดยิ่งดูแย่ไปใหญ่
ใช่ดิ
แล้วม้าจริงๆเขาเอาไปให้ไปถึงท่านเขาเอาไปกิน เอาไปทอด
เอาไปทอด
ทอดในกระทะเหรอ
ทอดในฟอยล์ดิเหมือนปลาเผาไง
อ่า
ปลาเผา
แล้วยิงปลาเผาก็ต้องใช้ฟอยล์ขนาดขนาดขนาดไหน
อื้อแค่นี้พอ ปลามันตัวเล็ก
ปลาซิว
เออปลาซิว
แล้วมีอุปกรณ์อะไรอีกไหมเขาส่วนใหญ่มีเตาหลิว
ฮะ
เตาเขามีเตาหลิว
สลิวไม่ต้องเด้
ใช้ใช้อะไรอ่ะ
หลอด
รอช้าไข่มุก
อืมหลอดแค่เนี้ยสั้น
เอ๊ะ
รู้ดี
ใช้เตาแก๊สด้วยใช่ไหม
เออ
ต้องใช้เป็นเตาแก๊สสิ
เตาแก๊สเปลือง
เอาใช้เตาถ่านเหรอ
ไฟแช็กพอลีลี อันนี้ดูใน YouTube มา
ใครเขาลง YouTube ให้มึงดูวะ
ไม่เคยใช่ไหมเนี่ย
อะไรนะ
ไม่เคย
ไม่อะ
ไม่เคย ไม่เคยดูด
อะไรใครบอกไม่ อย่ามาหมิ่นประมาทผมนะครับ
นี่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 
เออเออเออ
ไม่เคย ผมไม่เคยยุ่ง
ไม่เคยดูดเลย
ไม่เคยเลยจริงๆเอ่อไอ้ม้า
ไม่เคยเลย
อ่ะ
กัญชา
อ่ะ
เออ
อย่างเงี้ย ทุกอย่างเป็นสิ่งผิดกฎหมายหมด
ไม่ดี
ลิเกเราไม่มีครับเหล้าก็ไม่กินไม่จริง
เออ
ข้างหลังดมกาวกันอย่างเดียว
แล้ว
กูว่ากลับมากินเหล้าเหอะ
และไอ้เขียวๆที่ถวายมวลพ่อแก่อะไรนะ
อันนั้นลูกศิษย์เอามาถวาย
มันคืออะไรอ่ะ
กัญชา
อ๋อต้องเอาต้องถวายเหรอ อันนี้ไม่รู้อันนี้ไม่รู้
เอาจริงอันอันนี้สิ่งเอ่ออันนี้พูดเรื่องจริงนะครับพ่อแก่เนี่ยชอบกัญชาที่สุด
ใช่
อ๋อ
ผมเนี่ยรักพ่อแก่
อ่าฮะ
วันนี้เอามาถวายเอ่อซื้อมาหนึ่งกิโลกรัมโอ้โห
อ่า แล้วถวายพ่อแก่ไปหมดเลยเหรอ
ถวายพ่อแก่ขีดเดียว
แล้วที่เหลือ
ลูกศิษย์จะสิ
ว่าไม่ใช่พ่อแก่ชอบนะว่าลูกศิษย์ชอบ
หมายเดินไปเดินมายี่
ไอ้สารเลว
เอาไป
ขี่ม้าไป
ดูดม้าได้
นี่
มาดูม้าครับ
ตอนนี้เขาก็ได้ฝนหัวคิวครับ มองลูก แทงไปโซโฟโล่ครับมันยังเล็งเหลี่ยมอยู่นะครับ เล็งเหลี่ยมอยู่ ฝนชกอีกทีหนึ่งมองหาลูกครับ ตอนนี้จะ follow หรือว่าจะสกรูแทงไป เป็นไงฮะ
เตินแดงแทงไม่ได้ปะ
ทำไมอะ
ติดชิ่งจัดเลย
เฮ้ย เว้ยมึงขี่ม้ามาแทงสนุกตั้งนั้นอะ
มึงนี่
มาดูม้าของลูกกบสิมาเฮ็ดอย่างตอนนี้
มา
นี่
สองสาม
เฮ้ย
หมันไส้มึงแหมลิเกอะไรแต่งตัวเป็นแดนเซอร์ก็จักรพันธ์เลยหืมหืม
ถ้าเกิดมันเป็นแดนเซอร์กูก็เป็นนักร้องอะสิเนี่ย
เธอเป็นอะไรกันน่ารัก เอ้า เงียบทำไมล่ะพ่อมึง
อะพ่อมึงสิ ด่าด่าพ่อกู
เติ้ล
อะไร
ขี่มาไปมึงขี่ซะ
กระจอกมาก การที่เฮ้อ
มึงเป็นอะไร
โดนแทง
กูว่าวันนี้มึงลนลนๆผิดปกตินะ
เล่นปกติเลย
เหมือนมึงเล่นไม่ถูกอะเล่นผิดเล่นถอกอยู่นั่นแหละ
ถูก เดี๋ยวกูขี่ม้าเองม้าม้าไม่ต้องการขี่ที่ดีไม่ต้องจำเป็นต้องมีม้า
เอามา เอาเหรอ
แค่เราโชว์ศักยภาพลีลาการเต้นเขาก็รู้แล้วว่าเราขี่ม้า
จริงอะ
ผู้หญิงตัวแค่นี้ทำไมอุ้มกันไม่ได้เหรอ
เอาขี่เป็นม้าล่องหน
อะเดี๋ยวขี่ให้ดูเดี๋ยวพอนับหนึ่งสองสามพี่กระโดดซ้อนเลยนะ
ได้เลยค่ะ ได้จ้า
มา ไอ้กบคอยให้สัญญาณนะ
อ้าว
แม่งเอ้ยเล็กอีตำตา
นะ
หนึ่ง
สอง
สองสาม
เฮ้ยเอาแล้วครับมาแล้วนี่ โอ้โห นี่ นี่หมาหมุนครับหมาหมุนอื้อหือ
วันนี้แข็งแรงจังเลย
โอ้โห
อยู่กันพร้อมหน้าพร้อม
นี่ครับ
มัน
ตา
มัน
โอ้ my god โอ้ my god
เอ้ยเอ้ยเอ้ยพวกกูเล่นลิเกไม่ได้เล่นหนังเอ็กซ์เฮ้ย
เออ
บ้าปะเนี่ย
เฮ้ยกูชอบว่ะวงนี้
ฮะ
กูชอบสำราญดีเหลือเกิน
เอาไง
จะยังไงเนี่ย
ได้จะขี่ไหวก็ขี่เอาแกขี่เองเดี๋ยวฉันซ้อน
อุ้ยพวกมึงนี่มันอ่อนแอปกเปียกอย่างนี้ไม่ได้ เดี๋ยวกูขี่เอง
ขี่เป็นเปล่า
ไปพ่อมึง
เอานับ
ไป
นับให้กูหน่อย
มาดูหมายี่หวาครับนี่
หนึ่งสองสาม
ไป
เฮ้ย เอาแล้วครับ เฮ้ย โอ้โห นี่ โอ้โห กระโดดพลาดเฮ้ยโอ้ยังไงครับ กระโดดเฮ้ยตะคุบไม่ทัน โอ้โห เฮ้ย ได้ไหมได้ได้แล้วครับ โอ้โห ได้ไหมสิงโตมาครับสิงโต มาเชิดสิงโตเข้าไปครับนี่ โอ้ โอ้โห มีต่อตัวด้วยครับนี่
กูเจ็บกูเจ็บกูเจ็บ
โอ้โห นี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห โอ้อื้อหือแฉะหน้าเลยครับนี่ โอ้โห
โอ้โห
เต็มกราฟ
สงสัยเขย่าแรงโพด โอ้โหแตกเยี่ยวแตกเลย
ไม่ใช่ผม
อติหิกอ้วขอโทษอติหิกอ้วขอโทษที่อ้วเหี่ยวสายลือ
แล้วทำไมไม่เยี่ยวให้เรียบร้อย
มังกะปิดกระปอย
อันนี้ อันนี้คอคนไม่ใช่คอห่างอีสังกา
หัวหน้าครับ หัวหน้าคิดแบบผมไหม
คิดว่าไงครับพี่กบ
ถ้าไม่ใช่ผัวเมียมันไม่กล้าเล่นกันอย่างนี้
มันต้องรักกันด้วยไง
จริงผมก็เล่นได้แต่มันไม่เล่นกับผมเลย
เออ
อ้าวจะไปเล่นได้ไงล่ะ
ทำไมอะ
แกไม่ใช่ผัวมันนี่
เงาะอร่อยหอยใหญ่
ไอ้นี่เดี๋ยวมันได้ย้ายไปแน่ๆในจังหวัดนั้นแหละ
อื้อหือมีบ่นครับ
มันเป็นอะไร ไอ้เติ้ลมึงไม่พอใจอะไร
มึงด่าใครอะ
อะไร
มึงด่าใคร
เอางี้
กูด่าใครที่ไหน
มึงถามเลย
ถามว่าเอาถูก
มึงถามเลย
เนี่ยพอพี่เล่นอย่างเงี้ย ทุกวันเนี้ยแฟนคลับเนี่ยเขาเดินมาบางคนเขาก็เชื่อบางคนเขาไม่เชื่อ
เออ เออ
พี่พยายามจะให้แฟนคลับเขาเชื่อไงว่าผมเป็นพ่อยี่หวาแฟนคลับเขารู้อะไรจริงไม่จริงอะ
เออ อ่ะ
แม่ ผมใช่พ่อยี่หวาไหมอะ
ยอมจำนนฟ้าดิน
โอ้โห
น้องเติ้ลน้องเติ้ล
จบ
นู่นไปรับค่าแพมเพิร์สก่อน
ชีวิตมึงอะจบเลยต้น ชาตินี้อย่าฝันหาเมียเลยมึงอะ
ใครก็จะมาชอบกูสักหน่อยเขาก็ไม่ชอบแล้ว
อุ้ย อันนี้ค่านม ขอบคุณค่ะ เอามาค่าแพมเพิร์สแม่งไม่พูดก็ไม่ให้
ขอบคุณพี่ๆครับ
มึงด่าเหรอ
ขอบคุณนะครับ
มึงด่าหรือเปล่า
มึงด่า มึงด่าพี่พิมพ์เหรอ
ใครด่าไม่ไม่ด่าไง
ไปด่าพี่เขาทำไมเขาให้รางวัลมึงเนี่ย
แทนที่จะให้หลังลงมาให้หน้าลงมันก็เห็นไง
เออ พี่พิมพ์ก็ให้ดูมั่ง ไปให้หลังโรงสิมาให้หน้าโรงเมียก็เก็บหมดอะสิมึงด่าพี่พิมพ์เหรอ
เปล่าด่าที่ไหนด่าคนข้างบ้าน
ได้อีกแล้วเนี่ย ได้อีกแล้วขวัญ
เหลือ เหลือให้กูเหลือให้กูซื้อเหล้าเถอะ
เอามา ไม่ได้
หิวอะไร ไม่ใช่ลูกฉัน
กู กูก็เห็นปฏิเสธจัง แต่ก็เห็นให้ตลอดเลย แล้วอย่างนี้จะคิดอย่างอื่นไปได้ยังไง กูบอกแล้วผัวเมียเล่นคนละคณะ
ยี่หวะ
อะไร
เด็กคนนี้เกิดมาให้คุณมึง
เดี๋ยวมาเอามา
แต่ให้โทษกูเนี่ย
เอายัง
เอามันขี่เองอะ
มาเดี๋ยวกูขี่ให้กูบอกให้อีกรอบหนึ่ง
เออ
ไม่ต้องเครียดเติ้ล
เออ ช่วยกันทำมาหากินไป
บางคนจะมาชอบเรา กลายเป็นเรา
เก่งมาก
เราสองคน
จะซีเรียสอะไรอะ
มันซีเรียสแต่บางคนจะมาชอบทำไง
แล้วใครชอบ
ไม่ไม่เยอะแยะเป็นแฟนสาวๆเยอะ
ไม่เป็นไร มึงก็เปิดไปเลย
เอาแต่
ๆเปิดอะไรก็ไม่ใช่เมียฉันจะไปเปิดได้ยังไงเล่า
จริงแกมานี่มีคนแอบชอบมึงอะ
เอ้าคนไหนวะ
จริงปะเนี่ย
ทำไมลูกเขาแอบอยู่
ไอ้บ้า
กูกูกำลังเครียดนะเนี่ยกูกำลังเครียดนะเนี่ย
มึงอย่ารู้เรื่องดิ
เนี่ยกูเครียดนะมึงเล่นมุกกูเนี่ย
เฮ้ย
อะไร
ถึงคิวแล้วอะวิ่งดิ วิ่งดิ
เหนื่อยก็เหนื่อยต้องมาวิ่งตังก็ไม่ได้
มึงงองแงอะไร มึงไม่มีแรงเล่นลิเกเลยเหรอ
เออไม่ไม่มีแรงมันจะมีแรงก็
อ่ะมึงหันไปดูฝั่งโน้น แล้วมึงจะมีแรงเล่นลิเก
ไหน ไปแล้วไปเลยหนีแล้วกูเล่นลิเกเหนื่อยก็เหนื่อยไปกูไม่อยู่กับกูไปแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวเออน่าเกลียดโอ้แม่งทั้งคืนรอช็อตนี้ช็อตเดียวเลย โอ้แล้วบ้านตัวเองลงก่อนเลย
แต่ทำทำเหมือนลิเกอยากได้พี่นุด่าดิ
มัน
เล่นลิเก
พี่กบผมแบบว่าเก่ง
มันยังไม่ทันจบช็อตเลยเล่นกันอะไรวะ
นี่มึงเอามาใหญ่กว่ากูอีกคุณแม่ครับ
เดี๋ยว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 มันน่าเกลียดมากเลยเนี่ย
ทำไม
ทั้งขวัญทั้งพี่กบเลย
ทำไมครับ
เอาอะไรลงไปเนี่ย
ถุงไง
เอาไปทำอะไร
เอ้า ถามบ้าบ้าใจายตังไง
มันน่าเกลียดมันเล่นลิเกให้เขาดูก่อนเลิกตีสองเนี่ย
ก็เมื่อคืนก็ลง
ก็รู้เมื่อคืน แต่นี่มันที่นี่สิ เดี๋ยว เดี๋ยวกูบอกพี่ลุงฟ้าให้หมดเลย
กลายเป็นกูพิษคนเดียวเลยเอ้า
หนูเอาอะไร มีอะไร
พี่กบมาดิเขาลงมาข้างล่างมันน่าเกลียด
ฮะ
งานหน้าไม่ต้องมาแล้ว
ไม่ต้องมาเลยนะ
เอองานนาไม่ต้องมา
ไม่ต้องมาเลย
ได้เลย
เฮ้ยเฮ้ย
งานนามึงไม่ต้องหากู
เฮ้ย
เดี๋ยวกูมาเอง
เฮ้ย ใคร ใครเห็นถุงสีดำที่กูเตรียมไว้บ้างวะ ถุงเก็บขยะสีดำกูเตรียมไว้ ลงไปเก็บวัดอยู่ไหนวะ
เฮ้ย
เตรียมไว้ข้างฉากอะ
เฮ้ย นี่ป่ะ
แค่มีช็อต
เอามาไวจังเลยล่ะ อะไร เฮ้ย ลงด้วยอะไร เขาเล่นลิเก เฮ้ย
เฮ้ย เอามาปิดดิปิดไว้
อะไร
อะไรทำไมหัวหน้าวุ่นวายกันลิเกวะ
มึงก็ลงกันลิเกเลิกตีสองถ้าลงไปเนี่ยประมาณสว่างอะเลิก เออ มึงลงได้
ไม่ใช่
กูจะได้ลงบ้างกูจะได้รู้สึกว่าลงไปแล้วเป็นยังไง
เราคุยกันแล้ว เราคุยกันทั้งโรงแล้วว่าวันหนึ่งอัตราลงได้สูงสุดแค่สี่คน
ว่า
เต็มที่แค่สี่คนลงไปข้างล่าง
กูลงได้ กูสามารถลงได้แต่พวกมึงไม่ต้องลงยังได้เลย
เอางี้ถ้าอย่างนั้น.